ซื้อเลขอีหยังซื้อโต๊ะเก่าน่ะล่ะมันสิซื้อเลขอีหยังซื้อโต๊ะเก่าน่ะล่ะมันว่าแต่ซ้ำนี่มันก็เลยเอาบัตรมาให้ข่อยข่อยก็เลยยัดใส่กระเป๋าดิ
บัตรบิลเลขมันบ่
แม่น
เจ้าก่อนสิจับบิลไปไว้ในกระเป๋าใน
บ่ได้เปิดเบิ่งใส่กระเป๋าเลย
ใส่กระเป๋าเลย
เออเฝ้าดา
เฝ้าดาผัว
เออเฝ้า
เฝ้าด่าเลยบ่ได้ถามฮอดว่าไปซื้อเลขตัวใด
บ่
ปากจัดอีหลีนะ
ใส่กระเป๋าเลยบัดนี้ว่าตื่นมาเปิดก็เห็นบัตรอีหลีตัวบัตรเลขอยู่หั่น
เลข บิลเลขที่เขาซื้อหรือว่าเลขอีหยัง
เอา
ในกระเป๋าอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเพิ่งมาเว้าให้ฟังใหม่นะครับฝันว่าจังไดก็ครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่ดึงได้สิได้ไปหาหมอมื้ออื่นเนาะ
บ่
หันหน้ามาทางพี่นะครับ
อันนี้
จะหันหน้าไปที่หลายตัว
ดุนๆยายสวยจังสิฝัน
แม่
เออ
ส่วนมากสิฝันวันพระ
ไปกับวันโกนเมื่อคืนเด้
มื้อนี้วันพระบ่นี่
วันนี้วันโกนค่ะ
มื้อนี้วัน
ก็นั่นละวันโกนนั่นละ
พรุ่งนี้วันดับแล้ว
น่ะ
มื้ออื่นวันพระ
มื้ออื่นวันพระ
เลยฝันก่อน
มื้อนี้วันโกน
บ่ข่อยฝันตั้ง
ฝันเมื่อคืนนี่
นั่นแหละฝัน
สิ้นแปด
มื้อวานมาขามมื้อนี้กับมื้อนี้เป็นวันโกน
เออ
เออแต่นอกนั้นสิจำบ่ได้
แม่น ผีก็บอกผีก็บ่บอกเลขเนาะบอกแต่ว่าออกเจ้าเก่านั่นล่ะ
บ่เอาให้เจ้าเว้าความฝันให้ละเอียดจักหน่อย
เว้าเว้าให้ละเอียดเว้าให้ฟังใหม่นะครับ ฟังบ่ทันบ่หั่น
ฝันว่าจังไดก็
ก็ฝันเห็นบักผัวเก่านั่นล่ะเนาะ
โอ้โห
ที่ตายไปเออที่เราตายไปน่ะนะ
ผัวเก่าตายไปน่ะ
โอ้ยตายไปตั้งแต่โดนๆเนาะ
ห่วย
ตั้งแต่พศ37
ก็37
เออ
บ่เกี่ยวกับเลขได้37นี่
พูดแล้ว
เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับที่เพิ่นตายครับ แม่สวย
ฮะ
ที่เพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
37 ปี
อืม
เนาะ
อันจริง
ผัวเก่าไหมผัวเก่าอายุ
ผัวเก่านั่นแหละ
ที่เพิ่น
ตอนตายน่ะ37
37
แม่น
เพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นมาหาบ่
เออเพิ่นมาหาบ่เพิ่นย่างมาแต่เพิ่นบ่ได้เข้าบ้านเพิ่นยืนอยู่พุ่น
ในฝันน่ะ เออ
ก็เลยด่ายืนด่ามึงบ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะ
ด่าผัวเก่าอ่ะ
แม่นมึงไปจังซี่ล่ะลูกจังว่าเบิ่งมึงว่ะ
เออ
เฮ้ยกูสิไปซื้อเลขมึงด่ากูเฮ็ดหยังเพิ่นว่ะ
อ๋อผัวเก่าสิไปซื้อเลข
เออข้อยก็เลยว่ามึงสิซื้อเลขอีหยังซื้อโต๊ะเก่าน่ะล่ะมันว่าแต่ซ้ำนี่มันก็เลยเอาบัตรมาให้ข่อยข่อยก็เลยยัดใส่กระเป๋าดิ
บัตรบิลเลขมันบ่
แม่น
เจ้าก่อนสิจับบิลไปไว้ในกระเป๋าใน
บ่ได้เปิดเบิ่งใส่กระเป๋าเลย
ใส่กระเป๋าเลย
เออเฝ้าด่า
เอาด่าผัว
เออเฝ้าด่า
เฝ้าด่าเลยบ่ได้ถามฮอดว่าไปซื้อเลขตัวใด
บ่
ปากจัดอีหลีนะ
ใส่กระเป๋าเลยบัดนี้ว่าตื่นมาเปิดก็เห็นบัตรอีหลีตัวบัตรเลขอยู่หั่น
เลข บิลเลขที่เขาซื้อหรือว่าเลขอีหยัง
เอา
ในกระเป๋าอ่ะ
เอาบ่ฮู้แล้ว มันฝันแล้วตื่นมาข่อยก็เลยเปิดเบิ่งว่าห่วยมันแม่นอีหลีบ่ข่อยวางสิก็เปิดเบิ่งข่อยก็เห็นบัตรเลขอีหลีอยู่หั่น
บ่
เออ
ฝันเป็นจริง
อยู่บ่นี่
มีเลขอยู่ในหั่น
บุญไม่ใหญ่นั่นเอาไปแล้วว่างหนึ่ง
เอ้า
อ้าวเพิ่นมาเพิ่นมาขอ
ไม่
เอามาเบิ่งแหน่
เอาไปอย่างนี้นี่เอามาก่อนใส่ละผู้ใดละเอาเลขไป
เอามาเบิ่งแหน่
เอามาเบิ่งนะ
เอา
ฝันตื่นมาเห็นเลขอีหลี
ก็ยังว่า543เนาะกับ
เอาเขียนนะกะซั่น
เห็นตัวนั้นล่ะ
96
ข่อยก็เลยว่าห้วยเขาผู้ใดเอาบัตรเลขมาใส่ข่อยพูดไปสิน้ำเจ้า
ฝัน เป็นจริงฝันเป็นจริง
อืม
เฮ้ยนั่นล่ะก็เลยว่าโอ้ย
เห็นเลข543
กับ96
แม่น
ฝันคืออีหลีเนาะยายเนาะ
เออ
ฝันเป็นจริง
ผัวเก่า
แต่ว่าข่อยว่า
ผัวเก่ามาเข้าฝัน
หัวเก่ามันบอกว่าเลขตัวเก่ามันต้องมี395เลยล่ะแต่ว่า
มันสิหลายตัวแต่ละ
มันบ่หลายตัวแล้ว
บ่เขียน
395
543กับ96กับ395บอก
บ่นั่นมันเห็นบัตรอยู่ในนี้ในผู้ใดเขียนจุกไปให้ข่อยก็
แต่ผัวเก่านี่อาจสิบ่ได้เกี่ยวข้องได้ผมว่า
ครับ
เพราะว่าเพิ่นตื่นเช้ามาไปเปิดในกระเป๋า
แม่น
พัดไปเห็นเลข
แม่น
ที่ว่าผัวเก่าเอามาคืนให้เมื่อคืนเนี่ยเอามายื่นให้
แม่น
มันต้องเอาเลขตัวนั้นเด้
ห่วยพวกฮู้แล้ว
ผัว
กระจด
อืม
เอากระดาษมาให้นะครับผมมา
กำลังเขียนอยู่กำลังเขียนอยู่
เป็นตัวนั้นตัวเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเห็นแต่ตัวนั้น
ไอ้ผัวเก่า
แล้วว่าห้วย
บ่เกี่ยวดอก
แม่นี่ลีตัวนี้ก็เอาแบตนั่นแบตเตอรี่ก็เปิดใส่แว่นตาเบิ่งห้วยมันแม่นว่ามันแม่นมันนะจ้าดูกันว่า
เออ
ให้มันถือต่อ
เออ
เห็นตัวใดก่อนนะกันตอนเช้าน่ะในกระเป๋าน่ะ
เห็น
เห็น
อีหยังวะ543บ่
543
กับ69โอ้96บ่96
6996มาแล้วกลับเอาแน่
ห้า
เออมันก็ต้องกลับแล้วเนาะ
เออ
คันบ่กลับก็ตับแตกละ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าฝันเห็นตัวเก่าจังซี่ก็ว่าให้ซื้อเอาแน่เนาะ
อ๋อ
เอาตัวเก่านำกะซั่นเขียนตัวเก่านำ
เขาว่าเลขออกตัวเก่าเนาะก็บ่แม่นเลขแล้วลงสุดก่อนน่ะ
เออเออเอออาจจะแม่น
ตัวใดก็
593
593บ่
บ่สิให้เอา395ยังวะ
อ๋อเราสิให้เอา395
อ้าวเขียน395
สลับกันซะนี่ซ้ำนี่แหละจบเนาะ
เอาไปตัดเอาเด้อพี่น้องนี่
อย่ามาลื่นคนเนาะ
เออเขียนให้มันครบนี่ละบาทนี่เอา
มันบอกว่าเลขตัวเก่าน่ะล่ะเนาะเขาว่าจังซี่เนาะ
เอาบาทนี่เอายายสวยถือให้แน่
อย่าเถียงผี
ไว้กับพวกไหนเนาะก็เอาบัตรมาให้แทนที่สิเปิดเบิ่งนะใส่กระเป๋าปั๊บเป่าดาววันนี้ยังไม่พูด
เอา ผมเขียนแล้ว ถือให้แน่
โอ้ยเนาะ
ครับ
อีหยัง
นี่หันมาครับหันมา
แม่
แม่นบ่ถือบ่
ถืออยู่เออนี่ล่ะ
นี่ฝันเป็นจริงเด้นี่ฝันตื่นมายามมื้อเช้าไปเปิด
395
กระเป๋ามาเห็นเลขเลย
เห็นตัวนี้กับตัวนี้
โอ้ครับ
แต่อันนี้เพิ่นว่าว่าเลขข่อยถามมาเจ้าซื้อเลขตัวใดเลขตัวเก่าน่ะล่ะ
ถ้าคุณเห็นเมื่อย่างอวยมาทางนี้แน่
ไว้มาทางพี่ประเทศ
เอาเอา
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่เอง
โอ้ยให้ถือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
จะซื้อหลายซื้อเลขละ5 บาทพอละ
โอ้
โอ้ยมันสิรวยเด้อ
ถือ5 บาทก็ซ้ำบ่ถือกันแล้วเว้ย
543 96แล้วก็395
เออแค่นั้นล่ะ
แค่นี้แล้วเนาะ
แม่นมันก็เห็นอยู่ในบัตรน่ะเนาะ
สวย ครับ
บุญแม่ใหญ่นั่นมาเอาไปจ่อยมามามา
เขาอยากเห็นตัวนั้นเด้
โอ้ยอยากเห็นใบจริงเด้เนาะ
เอาก็เอิ้นเอาแล้วก็เอามาให้อยู่ตัวน่ะ
หันมาทางพุ่น
เอาหันมาทางนี้จักหน่อยบาดนี่
ยายสวยขอบคุณ
ครับ
มันยับยี่หมดจักมันซื้อยัดแต่ข่อยยามใดโอ้มันให้เลขข่อยจักยามใดข่อยบ่ฮู้ซื้อเด้
เพิ่นอยากเห็นใบจริงเพิ่นไปตามเอาอยู่บ้านหลังพุ่น
แคปไว้นะครับเด้อแคปไว้ครับ
นี่ข่อยฝันจังซี่ข่อยว่าปะเลขมันต้องเข้า
เลขต้องเข้า
แต่ว่าเลขแล่นนี่ข่อยให้แล่นเด่นเก้าร่องหา
โอ้
เลขแลนเลขแลน
ร่องหากับ
เอาเขียนเพิ่มจักหน่อยครับ
นี่บอกไอ้
นี่ใบนี่บ่
แม่น
ที่อยู่ในกระเป๋า
เอามาให้เบิ่งแหน่
มันแม่นจะบ่
แม่น
เอาให้ยายสวยแล้วถือให้เบิ่งแหน่นั่น
นี่บิน
มันมาสิเห็นตัวเลขว่าตัวน้อยแท้
เบิ่งก่อนนี่
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
5 4 3 9
ว่าห้วยผู้ใดมาเขียนเลขเสียงไว้ข่อยตำรวจเห็นก็สิ
บินเก่าผัวเก่า
เลขมันบ่มีจำนวนเงิน
โอ้ยมันบ่เห็นดอกอยู่ไกลพุ่น
เอาใบน้อยเอาใบ
เอาใบ
งบลงก่อน
เอาใบใหญ่
นี่
นี่นี่
ของแท้
แม่น
นี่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 
มันคือเว้าคืออีหลีเด้ยาย
เอ้า
เอ้าก็เฮ็ด
มาสิเห็นระบาด
เฝ้าดา
คือเหลี่ยมแม่แม่เอา
ก็ย่านผิดกันกับเขานี่เนาะ
โอ้
นี่
ญาติผัวเก่ากับผัวใหม่
นี่ใบนี่ใบนี่ใบนี่
543
อ่ะ
โอ้ยเบา
เราถือเลยเราถือเลย
ความฝันนี่ชัดเจนเลย
บ่
เอาบ่ค่อยชัดดอกอ่ะ
แล้วก็ยางแต๊ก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 ไปเนาะ
อ่ะโอเคพี่น้อง
ซื้อเลขปั๊บ
เอาซ้ำนี่ละแต่ว่าผู้ใดบ่ได้เขียนให้เด้อผู้ใดมักเลขวิ่งนี่เราบอกว่า5 5กับ9
5กับ9
5กับ9เลขวิ่งแล้วว่าอ่ะ
บ่เด่นเก้าร่องหา
เด่น9รอง5ตัววิ่งเด้อถ้าผู้ใดมักวิ่ง
บาวที่เคยลืมเลย
ผมไปติดตามได้เนาะข่อยให้ไป
เอาลำลากันไปครับพี่น้อง
ขอบคุณยายสวยครับ
จ้า
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น